ทูปั่นงานให้เป็นภาพ วันนี้เราจะมาถอด ปรับตำแหน่ง องศากระจกกัน กระจกมองรถนะ ตรงจุดนี้ก็จะเป็นสกรูให้เราปรับระยะ ขององศา กระจกกันครับ ตรงเนี้ย เปิดออกมาแล้วเป็นแบบนี้น่าเอง จะใช้ประแจเบอร์ 14 ขันสกรูนี้ออกมานะ คลายนิดเดียว โอเค ขันตรงจุดเนี้ย คลายออกมานิดเดียวจริงๆ จัดตำแหน่งด้านล่างให้นิ่งนะ จากนั้นน่ะ ก็ล็อกตำแหน่ง กระจกด้านบน ให้นิ่งเลย ขันไขว้แบบนี้กันนะ เอาให้แน่นเลย โอเค ก็เลื่อนยางเก็บลงมา เป็นอันเสร็จเรียบร้อย แบบนี้ ติดตามรับชมทูปั่นงานให้เป็นภาพได้ทุกวัน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ปรับมุมกระจกกันนะ